ในจิต ซึ่งสัมพันธ์สัมผัสกันอยู่นั้นของเราจนออก หน้า 243 เพราะเนื่องมาแต่ความลำบาก ความทนได้ยาก ความทรมานต่างๆ ที่ต้องนั่งแทนนอน หรือไม่ให้มันขยับดิ้น มีอิริยาบถมากท่าตามปกติ โดยกำหนดถือเอาแต่ท่านั่งเท่านั้นนี่เอง นั่นแลมันจะเห็นทุกข์ เมื่อมันออกเกิดจริงเป็นจริงที่จิตเรา เราก็จะรู้ได้ในตัวในตนเรานั่นเอง แล้วจะได้ฝึกหัดเรียนรู้วิธีปรับลดทุกข์ทั้งด้วยภายนอกและลดทุกข์ทั้งด้วยทำได้ภายในจิต แม้เราจะนั่งหลับตาเป็นบทศึกษา โดยใช้ชื่ออุบายวิธีว่าทำอานาปานสติ และจะกำหนดบทบริกรรมใดๆก็ตาม หรือจะกำหนดลมหายใจโดยตรงเลยตามที่ได้เรียนมาก็ตาม การใช้บทบริกรรมหรือยึดเพ่งลมหายใจเป็นอุบาย ก็เป็นเพียงกรรมวิธีเบื้องต้น ที่จริงนั้นเป็นวายโยกสิณเพื่อจะให้จิตสงบลงเรียกว่าสมถะ เพื่อเราจะได้มีผลตรวจอ่านธรรมวิจยะ หลังจากจิตสงบแล้วอย่างจริง จนเป็นจิตที่ไม่มีนิวรณ์กิเลสห้าทั้งมวลมันกวน สติของเรายกขึ้นมาควบคุมเป็นเจ้าแห่งขันธ์ได้จริงๆ เราก็อาจจะสามารถเพ่งรู้ญาณ เพ่งเผา ฌาน และแล้วก็จะพึงเผาสิ่งที่พึงควรละควรทิ้งได้ง่ายเข้าและถูกตัว เมื่อรู้แจ้งสิ่งที่ควรเผานั้นๆ เราก็จะพึงฆ่า พึงกระหนาบมันจริงๆ หรือพึงหาวิธีจะลด จะล้าง จะจางคลาย จะเปลื้องออก จะวาง จะสลัดมันออก ทำไม่ให้มีให้ได้ด้วยประการต่างๆ จึงจะเรียกว่า ฆ่ากิเลสตัณหา เผาอุปทานอย่างวิปัสสนา และการรู้จิตเห็นกิเลสตัณหาในจิตอย่างนี้แหละ คือการแจ้งทะลุกายในกายอย่างถูกตรง หรือแจ้งจิตในจิตอย่างแท้ เมื่อลึกเข้าไปก็จะถูกตัวเวทนาในเวทนา มโนปวิจาร18 จนไปดับไปวาง ไปหัดเปลื้อง หัดคลายเวทนา ไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนา สุขเวทนา ฝึกหัดให้ควบคุม ทำให้เป็นอุเบกขาเวทนา เป็นจิตเฉย หรือว่างจากทุกข์ ว่างจากกิเลสตัณหาให้ได้จริงๆ ก็เป็นการกระทำสติปัฏฐานขั้นละเอียดละออเข้าไปจริงๆ แท้ๆ อย่างนี้เอง จึงจะเป็นการกระทำที่ถูกทาง เป็นสัมมาอริยมรรคตรงต้องกับคำตรัสยืนยันของพระบรมศาสดาว่าเป็นเอกายนมรรค คือต้องอยู่ในร่องหนึ่งรอยเดียวนี้จริงๆ ที่เป็นทางเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน แม้จะใช้วิธีการนั่งหลับตาศึกษาบำเพ็ญก็ตาม หน้า 244 ดังนั้นก่อนจะทำตนให้มีความสามารถเข้าไปรู้กายในกาย จิตในจิต เวทนาในเวทนาได้แท้ๆจริงๆ ดังกล่าวมานั้น เราก็จะต้องมีสติสัมโพชฌงค์จริงๆ คือมีสติขั้นบริบูรณ์เป็นองค์แห่งการสามารถเข้าไปตรัสรู้ได้จริงๆ จะมานั่งอวดดีดันทุรังอยู่ว่าจะขอทำแต่ท่านี้อย่างนี้อย่างเดียวด้วยมานะทิฏฐินั้น มันจะเป็นกำไรอยู่หรือ จึงจะต้องมีการฝึกหัดสร้างสติก่อให้เป็นปัฏฐานเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวิถีทาง และโดยทางที่ถูกก็คือ ควรฝึกสร้างสติไปจากง่าย หรือจากหยาบไปหาละเอียดตามลำดับขั้น ให้สมคล้อยกับอุบายวิธีที่พระบรมศาสดาได้วางแบบฉบับไว้ให้เราชาวพุทธนั่นเอง